สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JaomaeNantarot1991 ค่ะแนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง 12 ราศีประจำเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2565 ซึ่งการดูดวง 12 ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นวิธีการทำนายของช่อง JaomaeNantarot1991 เองค่ะซึ่งอาจจะทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเอง การทำนายของ 12 ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายราศีเมถุนค่ะ เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2565 นะจ๊ะ การทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะคะ การทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะคะ เป็นแบบสไตล์ของแนนเองนะ ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ เอาล่ะนะคะมาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะคะของชาวราศีเมถุนประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะคะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า 5 ถ้วย 2 ถ้วย 9 ไม้นะคะ 3 ถ้วย 5 ถ้วยนะคะมาบอกว่าคุณนะอาจจะเคยผ่านเรื่องราวเจ็บปวดนะคะในชีวิตมาเยอะหรือว่าผ่านเรื่องราวเจ็บปวดในเรื่องของความรักมาเยอะนะคะทำให้คุณเนี่ยนะสามารถนะจัดการอารมณ์ตัวเองได้ดีนะแล้วก็พร้อมที่จะ move on นะกับสิ่งใหม่ๆสิ่งที่แบบดีกว่านี้นะคะส่วนคนไหนที่ยังลืมเรื่องราวเก่าๆไม่ได้นะคุณก็จะสามารถนะคะหาวิธีแล้วก็หาทางจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ2ถ้วยนะคะมาบอกว่าคุณจะมีโอกาสนะคะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆนะคะหรือว่าได้เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่นะถ้าคนไหนนะที่โสดนะคะส่วนคนไหนที่มีคู่มีคนรักมีแฟนอยู่แล้วนะก็จะมีความรักที่จริงใจต่อกันนะคะและก็เป็นความรักที่เกื้อหนุนเกื้อกูลและก็แบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ9ไม้นะมันบอกว่าคุณเนี่ยอาจจะแบบ เป็นคนที่ขยันนะหรือว่าเป็นคนที่บ้าคลั่งงานมากๆเลยทีเดียวนะคะเป็นคนที่มีความสามารถทางด้านการงานเนี่ยหลากหลายหน้าที่หรือว่าหลากหลายอย่างนะเป็นคนที่เก่งฉลาดมีไหวพริบที่ดีนะสามารถจัดการนะในเรื่องของงานได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะช่วงนี้ก็อาจจะงานเยอะแล้วก็งานหนักหน่อยนะแต่คุณก็สามารถบริหารจัดการทางด้านการงานได้ดีนะคะส่วนคนไหนนะที่ทำธุรกิจตัวเองนะคุณก็อาจจะเพิ่งเริ่มต้นหรือว่าอาจจะแบบยังไม่เข้าที่เข้าทางนะก็อาจจะค่อนข้างหนักหน่อยนะแต่คุณก็จะสามารถจัดการหรือว่า balance ไปได้ดีแน่นอนก็ขอให้คุณอดทนแล้วก็สู้ๆนะคะรับรองว่าถ้าหากว่าเข้าที่เข้าทางแล้วคุณก็จะแบบประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจของคุณแน่นอนนะคะ3ถ้วยนะมาบอกว่าคุณจะได้รับข่าวดีนะมีโอกาสได้การเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเงินความรักหรือว่าฐานะทางด้านชีวิตของคุณก็ตามนะคนไหนที่แบบ มีคู่มีคนรักหรือว่าแบบมีแฟนนะคะก็จะมีโอกาสมั่นหมายแต่งงานนะคะแต่คนไหนที่แบบแต่งงานแล้วนะก็จะมีโอกาสได้รับข่าวดีมีบุตรมีลูกได้เช่นกันนะคะหรือนะคนไหนนะที่กำลังคุยกันอยู่นะก็จะมีโอกาสเลื่อนสถานะเป็นแฟนนะคะแล้วก็ คนไหนนะที่แบบไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักนะก็อาจจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะที่เข้ามาคอยส่งเสริมคอยช่วยเหลือแล้วก็คอย support คุณนั่นเองนะคะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะ8ไม้นะคะหรือว่า8กระทานะ2ดาบนะคะ3ไม้นะ9ดาบนะคะ8ไม้นะหรือว่า8กระทานะคุณจะมีโอกาสนะได้รับข่าวดีทางด้านการงานนะแล้วก็คุณอาจจะได้รับการยอมรับนะจากเจ้านายนะคะแล้วก็ได้การ support จากเจ้านายนะทำให้งานของคุณที่ทำเนี่ยนะได้รับความสำเร็จแล้วก็มีความมั่นคงนะคะถ้าคนไหนที่ทำธุรกิจนะก็จะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามานะคะมีลูกค้ามี partner นะหรือว่ามีชื่อเสียงโด่งดังเพิ่มมากขึ้นนะคะ2ดาบนะคะมาบอกว่าคุณกำลังคิดจะตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะขอให้คุณเนี่ยใช้ sense นะคะหรือว่าใช้สิ่งที่คุณคิดว่าถูกต้องนะแล้วคุณจะตัดสินใจออกมาดีแล้วก็ได้รับความสำเร็จทุกคนยอมรับในการตัดสินใจของคุณแน่นอนนะคะขอให้คุณเนี่ยใช้ในสิ่งที่ถูกต้องนะรับรองว่าคุณจะตัดสินใจแบบออกมาดีแน่นอนแล้วก็มีคนยอมรับในการตัดสินใจของคุณแน่นอนนะคะ3ไม้นะหรือว่า3คทาคุณจะมีความก้าวหน้าทางด้านหน้าที่การงานนะหรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มองการไกลนะแล้วก็ มองความสำเร็จ ของตัวเองนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบมีอนาคตที่ไกลนะเพราะด้วยความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะสิ่งนี้แหละทำให้คุณเนี่ยมีความก้าวหน้าก้าวไกลก้าวกระโดดในเรื่องของงานหรือว่าในเรื่องของความมั่นคงทางด้านชีวิตของคุณนั่นเองนะคะชีวิตคุณจะมีความมั่นคงด้วยตัวคุณเองนะโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องพึ่งพาใครเลยนะคะ9ดาบนะมาบอกว่าคุณเป็นคนที่ซีเรียสนะคะจริงจังนะในเรื่องของการทำงานหรือว่าจริงจังทุกๆเรื่องนะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะก็ให้คุณเนี่ยนะ balance อารมณ์ตัวเองให้ได้นะอย่าเครียดเกินไปอย่ากังวลเกินไปนะในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะเพราะอาจจะทำให้คุณเนี่ยป่วยได้ง่ายเช่นกันนะต้องแบบว่า balance ให้ได้นะคะแล้วคุณจะไม่เครียดแล้วก็ไม่กังวลแน่นอนนะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะจ๊ะ Eight of Cups นะคะ Queen of Wands นะ5ไม้นะคะ10เหรียญนะ Eight of Cups นะมาบอกว่าคุณเนี่ยนะจะมีโอกาสนะแบบประสบความสำเร็จนะในสิ่งที่คุณทำนะคะแล้วก็เป็นที่รักต่อทุกๆคนที่พบเจอพบเห็นเพราะว่าคุณเป็นคนเก่งคนฉลาดแล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะแล้วก็อาจจะมีความรักที่ดีๆเข้ามาก็ได้นะสำหรับคนโสดนะคะแล้วก็มีโอกาสนะมีคนที่จริงใจเข้ามานะแบบสานความสัมพันธ์กับคุณก็ได้นะขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณจะแบบตัดสินใจยังไงนะคะแล้วก็จะเลือกคนที่เข้ามายังไงนะ Queen of Wands นะคุณอาจจะมีโอกาสนะแบบมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะทางด้านการงานนะแล้วก็มีคน support ทางด้านการงานนะทำให้การงานของคุณเนี่ยนะลื่นไหลดีนะคะไม่ค่อยมีปัญหานะเพราะด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนที่เก่งขยันแล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามีความสามารถนะทำให้คุณเนี่ยนะได้รับการ support จากเจ้านายนะคะหรือว่าได้รับการแบบ ยอมรับจากเจ้านายนะคะเขาอาจจะมีความเอ็นดูคุณนะเพราะด้วยความที่คุณเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนั่นเองนะคะ5ไม้นะคะมาบอกว่าคุณเนี่ยอาจจะแบบไปแก้ปัญหาให้กับคนอื่นที่คุณเนี่ยไม่ได้แบบทำนะแต่คุณก็สามารถจัดการได้เคลียร์ได้ยุติได้นะคะแล้วก็คุณนะจะรู้วิธีในการจัดการกับคนที่แบบมาสร้างความเดือดร้อนหรือว่าสร้างความวุ่นวายนะคะแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีนะทำให้คุณเนี่ยมีผลงานโดดเด่นและก็มีคนยอมรับในตัวคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะส่วนปัญหาที่แบบติดขัดหรือว่าวุ่นวายใจหรือว่าแบบเรื่องราวต่างๆเนี่ยคุณก็สามารถเอาตัวรอดได้ดีแล้วก็บริหารจัดการได้ดีนั่นเองนะคะ10เหรียญนะคะมาบอกว่า คุณนะคะจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินนะหรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่รู้ช่องทางในการหาเงินนะคะแล้วก็เป็นคนที่ขยันในเรื่องของการทำเงินทำให้คุณเนี่ยนะมีเงินหมุนเวียนดีนะคะแล้วก็ เป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินคล่องหาเงินง่ายนะคะหรืออีกในนึงคุณอาจจะมีครอบครัวนะคอย support คุณนะทางด้านการเงินทำให้การเงินคุณเนี่ยนะหมุนเวียนดีแล้วก็มีโชคทางด้านการเงินนั่นเองนะคะนี่แหละนะก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะคะของชาวราศีเมถุนประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะจ๊ะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่าทางด้านการงานนะของชาวราศีเมถุนเป็นยังไงบ้าง Queen of Pentacles นะคะ Judgment นะ 5 ไม้นะคะ Queen of Pentacles นะมาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบ มีคน support คุณทางด้านการงานนะคุณมีเจ้านายนะคอยช่วยเหลือคอย support นะถึงแม้ว่าคุณจะเจออุปสรรคมากมายแค่ไหนคุณก็สามารถจัดการได้นะคะ Judgment นะมาบอกว่าคุณนะเป็นคนที่มีความยุติธรรมนะเวลาที่ทำอะไรเนี่ยคุณก็จะยึดหลักความจริงในการตัดสินใจต่างๆนะแล้วก็เป็นคนที่คิดดีทำดีพูดดีนะแล้วเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะคะสิ่งนี้นะทำให้คุณเนี่ยนะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเวลาที่ทำอะไรที่ยากๆคุณก็จะสามารถทำออกมาดีแล้วก็แบบประสบความสำเร็จนะคะเพราะด้วยความที่คุณเนี่ยนะอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณทางด้านการงานได้เช่นกันนะคะ5ไม้นะคะหรือว่า5คทานะคะคุณเนี่ยนะอาจจะเป็นคนที่แก้ไขปัญหาต่างๆในบริษัทได้นะถึงแม้ว่าจะเป็นงานยากงานสาหัสสากรรจ์แค่ไหนคุณก็สามารถหาทางออกให้กับบริษัทได้นะสิ่งนี้แหละนะคุณถึงเป็นคนโปรดหรือว่าเป็นคนที่เจ้านายรักแล้วก็เอ็นดูคุณแล้วก็คอย support คุณเพราะคุณช่วยเหลือบริษัทให้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะเอาล่ะนะมาดูซิว่าทางด้านการเงินนะคะเป็นยังไงบ้าง9ไม้นะจ๊ะ8ดาบนะแล้วก็2เหรียญนะคะ9ไม้นะคะมาบอกว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีภาระนะคะค่าใช้จ่ายเยอะนะคะแล้วก็อาจจะแบบมีความเครียดความกังวลเข้ามานะแต่คุณก็สามารถบริหารจัดการได้นะเพราะว่าคุณอาจจะมีคนรอบข้างคอย support คุณนะไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือว่าครอบครัวนะคะ8ดาบนะคุณอาจจะแบบมีภาวะที่จะต้องใช้จ่ายแบบกระทันหันทันทีทันใดนะเพราะฉะนั้นคุณอย่าแบบประมาทนะคะในการใช้จ่ายนะคะเพราะว่าอาจจะเข้ามาแบบคุณไม่ทันตั้งตัวด้วยนะอาจจะแบบไม่ได้แบบอยู่ในแผนที่คุณวางไว้นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องแบบว่าอย่าใช้ชีวิตประมาทนะคะแล้วก็อย่าแบบเผลอเลอนะคะเพราะว่า เงินของคุณในเดือนนี้นะอาจจะมีการผันผวนนะคะอาจจะขึ้นขึ้นลงลงนะทำให้คุณเนี่ยใจหายวาบได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ตั้งสติให้ดีนะแล้วคุณจะสามารถผ่านเหตุการณ์นี้ได้นะคะ2เหรียญนะคะคุณจะสามารถ balance นะคะแล้วก็บริหารจัดการทางด้านการเงินได้ดีนะถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายแต่คุณก็สามารถนะคะบริหารได้จัดการได้หรือว่าอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือ support คุณทางด้านการเงินทำให้การเงินของคุณเนี่ยหมุนเวียนดีแล้วก็ balance ได้แบบสุดติ่งสวิงโก้นั่นเองนะคะ เอาล่ะนะคะมาดูซิว่าทางด้านความรักนะก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่เดี๋ยวเนยจะดูคนโสดก่อนนะว่าเป็นยังไงนะคะ5เหรียญนะคะ9เหรียญนะแล้วก็ The Sun นะคะ5เหรียญนะมันบอกว่าคุณเนี่ยนะอาจจะผิดหวังนะในเรื่องของความรักมาหมาดๆก็ได้หรือว่าเพิ่งเสียใจนะคะแล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะยังอยากจะเยียวยาตัวเองก่อนนะคะ9เหรียญนะคุณเนี่ยนะอยากจะมุ่งในเรื่องของการทำเงินหรือหาเงินก่อนนะเพราะด้วยความที่คุณเนี่ยอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะคุณคิดว่าถ้าหากคุณเนี่ยนะมีความสุขนะทางด้านการงานการเงินหรือว่าฐานะทางด้านชีวิตคุณดีคุณอาจจะแบบอยู่คนเดียวได้คุณไม่จำเป็นต้องมีความรักหรือว่าคนรักก็ได้นะคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ The Sun นะคุณคิดว่า ตัวคุณเนี่ยก็สามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้นะคะไม่จำเป็นต้องมีความรักเข้ามาให้วุ่นวายใจหรือว่าให้เครียดให้กังวลหรือว่าให้เจ็บปวดหัวใจนะคะคุณคิดว่าตัวคุณก็สามารถสร้างความสุขสร้างพลังงานบวกหรือว่าสร้างความรักให้กับตัวเองได้ดีเช่นกันนะคะคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยอยากจะ โสดไปยาวๆนะคะยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครนะแล้วก็ยังไม่คิดด้วยนะคะส่วนอนาคตเป็นอย่างไรค่อยว่ากันนะเอาละมาดูซิว่าคนมีคู่เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ Page of Wands นะ Queen of Swords นะคะแล้วก็ Eight of Cups นะคะ Page of Wands นะมันบอกว่าคุณเนี่ยนะอาจจะเจอกันในที่ทำงานก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะรู้จักกันมานานนะอาจจะรู้จักจากที่ทำงานหรือว่าที่เรียนก็ได้นะหรืออาจจะเคยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กก็ได้นะคะเหมือนแบบรู้จักกันมาเนิ่นนานนะคะเป็นความรักที่ผูกพันนะเพราะว่าอาจจะแบบเข้าใจกันนะคะแล้วก็รู้นิสัยกันมานานนะคะแล้วก็เหมือนแบบปรับนิสัยกันนะลงตัวมากๆเลยทีเดียวนะคะ Queen of Swords นะคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นคนที่มีความเข้มแข็งแข็งแรงแข็งแกร่งหรือว่าอาจจะผ่านเรื่องราว ต่างๆมาด้วยกันนะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคต่างๆมาด้วยกันทำให้ความรักของคุณเนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็มีแบบความแบบจริงใจต่อกันนะห่วงใยผูกพันซึ่งกันและกันนะคะ Eight of Cups นะคุณทั้งคู่มีความรักให้กันและกันนะคะแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันมีความสุขนะใช้เหตุผลคุยกันนะแล้วก็คบกันแบบผู้ใหญ่นะคะเป็นคนที่แบบ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขตัวคุณอาจจะเป็นคนที่อบอุ่นแล้วก็ใช้เหตุผลนะในการพูดคุยกันนะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมีความมั่นคงมากๆนะคะแล้วก็เป็นความรักที่เข้าใจกันสุดติ่งสวินโก้เลยทีเดียวนะคะถือว่าเป็นความรักที่ดีๆเลยทีเดียวนะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่าทางด้านสุขภาพนะคะของชาวราศีเมถุนเป็นยังไงบ้างนะคะ The Fool นะ10 เหรียญนะคะ Eight of Wands นะคะ The Fool นะคะคุณเนี่ยนะหายห่วงเลยนะคะในเรื่องของสุขภาพเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากๆเลยทีเดียวนะคะไม่ค่อยที่จะแบบเครียดหรือว่ากังวลนะสามารถ balance หรือว่าบริหารจัดการอารมณ์ตัวเองได้ดีแล้วก็สุขภาพตัวเองได้ดีนะคะ10 เหรียญนะคุณเนี่ยนะเป็นคนที่สร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะหรือว่าเป็นคนที่แบบ balance ตัวเองได้ดีนะทำให้สุขภาพของคุณเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆนะส่วนคนไหนที่มีโรคประจำตัวนะก็อาจจะมีโอกาสหายขาดได้ด้วยนะส่วนคนไหนที่แบบไม่มีโรคประจำตัวนะก็มีความสุขกับตัวเองมากๆนะเป็นคนที่ออกกำลังกายเก่งแล้วก็บริหารจัดการอารมณ์ความรู้สึกร่างกายจิตใจได้ดีมากๆนะคะลงตัวเลยทีเดียวนะคะ Eight of Wands นะถึงแม้ว่าคุณจะมีงานที่จะต้องรับผิดชอบเยอะแต่คุณก็สามารถบริหารจัดการเวลาได้ดีแล้วก็ balance เวลาได้ดีนั่นเองนะคะทำให้คุณเนี่ยมีสุขภาพจิตดีสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงนะคะแล้วก็ปลอดภัยจากโรคภัยทั้งหลายแหล่ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นคนที่ healthy มากๆเลยทีเดียวนะเอาล่ะมาดูซิว่า คำแนะนำนะจ๊ะเป็นยังไงบ้างนะ9ดาบนะคะ5ดาบนะ King of Swords นะคะ9ดาบนะคะมาบอกว่าให้คุณเนี่ยนะอย่าเครียดอย่ากังวลนะคะแล้วทุกอย่างจะดีเองนะคะแล้วก็วางตัวเป็นกลางนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จตามที่คุณมุ่งหวังหรือตั้งใจแน่นอนนะคะ5ดาบนะคะมาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเลือดนักสู้ถ้าสิ่งไหนคุณตั้งใจแล้วคุณจะทำออกมาดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะเพราะคุณเป็นคนที่มีแบบ เป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะคะสิ่งนี้แหละที่ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งใจหรือว่ามุ่งหวังนะคะ King of Swords นะมาบอกว่า คุณเนี่ยนะทำอะไรเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทุกอย่าง เพราะว่าคุณเป็นคนที่จริงจังทุกเรื่องนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ฟันฝ่าอุปสรรคเก่งนะสิ่งนี้แหละทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้คุณเนี่ยนะอย่าย่อท้อหรือว่าอย่าแบบท้อถอยนะในสิ่งที่คุณทำขอให้คุณทำไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวสิ่งที่ดีจะเข้ามาเอง อาจจะช้าหน่อยแต่ก็มาชัวร์แน่นอนนะคะ ก็ขอให้คุณอดทนแล้วก็สู้ๆนะเอาล่ะนะคะก็จบแล้วสำหรับการทำนายของชาวราศีเมถุนประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะจ๊ะ ก็ให้ทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักและที่สำคัญ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะ เพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ